สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อแอชลีย์ และนี่คือเรื่องราวความรักแสนโรแมนติก แต่ชวนขนลุกที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉัน และมันทำให้ฉันได้รู้ว่าการคิดอะไรในแง่ร้ายนั้นมันอันตรายอย่างไร เรื่องของฉันเริ่มขึ้นเมื่อตอนที่ฉันตัดสินใจหาเงินเป็นของตัวเอง ครอบครัวของฉันฐานะไม่ดี พ่อตกงาน และมักนั่งจมอยู่หน้าทีวีทั้งวัน ในขณะที่แม่ต้องทำงานหนักในโรงงาน พวกเขาไม่เคยใส่ใจอนาคตของฉันจริงๆจังๆเลย ฉันจึงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการเล่นกีฬา และหลังจากเรียนจบมัธยม ฉันก็โชคดีที่ได้รับทุนเรียนต่อเต็มจำนวน แม้พ่อจะเหน็บแนมฉัน แต่ฉันก็คว้าโอกาสนี้และย้ายไปอีกรัฐเพื่อเรียนต่อ ในปีแรกของมหาวิทยาลัยที่ย้ายมาอยู่คนเดียว ฉันจำเป็นต้องหาเงินใช้เอง ดังนั้นฉันจึงดาวน์โหลดแอปแปลกๆแอปหนึ่งที่คุณสามารถเลือกทำงานหลากหลายแบบจากผู้คนในพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นการจูงสุนัขไปเดินเล่น หรือช่วยคนจัดตู้เสื้อผ้า และบางครั้งฉันก็รับส่งพัสดุด่วนด้วย แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกพิสดารไปกว่านั้น จนกระทั่ง วันนั้นฉันได้รับงานที่แสนจะธรรมดาที่ฉันจะต้องออกไปเขตชานเมืองเพื่อรับออเดอร์จากนักสะสมตุ๊กตาคนหนึ่ง จากนั้นก็จะต้องไปที่ร้านขายดอกไม้เพื่อแพ็คตุ๊กตาลงในกล่องสวยๆพร้อมกับดอกไม้ และนำมันไปส่งยังคอนโดหรูในใจกลางเมือง ฉันรู้สึกขนลุกเล็กน้อยตอนที่ฉันไปที่จุดหมายแรก คนขายตุ๊กตาเป็นหญิงที่ดูสง่างามในวัยราว 50 ปี บ้านของเธอเป็นบ้านแบบยุคเก่าและเต็มไปด้วยตุ๊กตาโบราณมากมายมองไปทางไหนก็มีแต่ตุ๊กตาเต็มไปหมด เธอมอบตุ๊กตาให้ฉัน มันดูน่าขนลุกแต่สวยงามด้วยผมบลอนด์ยาว ดวงตาเศร้าสร้อยในชุดลายสกอต หญิงคนนี้บอกว่าตุ๊กตาตัวนี้ประเมินค่าไม่ได้ แต่เนื่องจากเธอต้องการเงิน จึงได้ตกลงขายมันในราคา 5,000 ดอลลาร์ นี่มันตุ๊กตาอะไร ทำไมถึงแพงได้ขนาดนั้น แต่ก็นะ ฉันก็ไม่ได้มีความรู้ทางสายนี้หรอก ระหว่างเดินทางไปร้านดอกไม้ ฉันกลัวเหลือเกินที่จะทำมันหล่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แขนขาของฉันเกร็งไปหมด แต่สุดท้ายฉันก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ที่ร้านดอกไม้ได้มอบช่อลิลลี่สีม่วงแสนสวยให้กับฉัน เมื่อมาถึงที่จุดหมายสุดท้าย ฉันกดกริ่ง และไม่คิดว่าคนที่มาเปิดประตูจะเป็นชายรูปงามขนาดนี้ และเขาคือมาร์ค ฉันตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเขา โลกของฉันกลับตาลปัตรไปโดยสิ้นเชิง เขาอายุราว 25 ปี และดูสง่าภูมิฐาน และดูเหมือนว่ามาร์คก็ประหลาดใจที่ได้เจอฉันเช่นกัน เขาชวนฉันเข้าไปในบ้าน และกล่าวขอโทษที่ทำให้ฉันต้องเป็นธุระวุ่นวายแทนเขา เพราะเขายุ่งและไม่มีเวลาไปรับของด้วยตัวเอง ฉันได้แต่สงสัยว่าทำไมเขาถึงซื้อตุ๊กตาตัวนี้ แต่ก็ไม่กล้าถาม ดังนั้นฉันจึงแค่ส่งของให้เขาและขอตัวกลับ เขาชวนฉันดื่มชาหรือกาแฟสักแก้ว แต่น่าเสียดายที่ฉันมีธุระต้องไปต่อจริงๆ หลังจากนั้น2-3วัน มาร์กก็ส่งข้อความหาฉัน เขาชวนฉันออกไปเที่ยวด้วยอย่างสุภาพ รู้ไหม ตลอดเวลาฉันได้แต่ภาวนาขอให้อะไรก็ได้โดนใจให้เขาส่งข้อความมาหาฉัน แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ จริงๆแล้วฉันก็เป็นคนที่มีหนุ่มๆมาสนใจเหมือนกัน และก็ไม่ได้โหยหาผู้ชายอะไรขนาดนั้น แต่ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ และจากนั้นเราก็ได้ไปเดทกันอีกหลายครั้ง มันเป็นอะไรที่โรแมนติกมาก และเขาก็ขอฉันเป็นแฟน นี่มันสวรรค์ชัดๆ เราเข้ากันได้ดีมาก และเขาก็ดูแลเอาใจใส่ฉันเสมอ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับฉัน เพราะฉันไม่เคยได้รับการเอาใจใส่แบบนี้มาก่อน ทั้งจากครอบครัวหรือจากชายคนอื่นๆ มาร์คเติมเต็มฉันทุกอย่าง เพื่อนๆต่างพากันอิจฉา เพราะพวกเราดูเข้ากันได้อย่าง perfect ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ ส่วนเรื่องตุ๊กตาที่น่าขนลุกก็ยังคงอยู่ในหัวฉันตลอด บางทีเขาอาจมีลูก มีครอบครัวแล้ว และอาศัยอยู่ในรัฐอื่น เขาอาจจะเป็นพวกฆาตกรต่อเนื่องเหมือนในหนังหรือเปล่า หรือบางทีมันอาจเป็นของขวัญให้เพื่อนของเขา แต่ทำไมเขาถึงได้ซื้อตุ๊กตาราคาแพงแบบนั้นล่ะ ฉันถามคำถามเหล่านี้กับเขา แต่เขาก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบ และบอกแค่ว่ามันไม่มีอะไรสำคัญ วันหนึ่งฉันไปหามาร์ค ฉันตัดสินใจสำรวจรอบๆอพาร์ตเมนต์ของเขาขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ ฉันขอบรรยายอพาร์ตเมนต์ของเขาว่ามันเป็นอะไรที่เรียบหรู สะอาดและไฮเทค และมันก็ไม่มีซอกมุมไหนที่จะซุกซ่อนของอะไรได้มากนัก แต่มีประตูหนึ่งที่ตู้เสื้อผ้าเขาที่เขามักจะล็อกเอาไว้เสมอ ฉันเห็นกุญแจเล็กๆดอกหนึ่งในพวงกุญแจ ไม่น่าเชื่อที่มันเป็นกุญแจของประตูนี้จริงๆ ฉันจึงรีบเปิดออกดูอย่างรวดเร็ว และฉันก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น มันมีตุ๊กตาแสนสวยอยู่ในกล่อง 12 กล่อง พร้อมกับช่อดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว 12 ช่อ ซึ่งบางช่อก็ดูเก่ามากๆ ตุ๊กตาแต่ละตัวล้วนมีผมบลอนด์ยาว ตาโศกเศร้า และสวมชุดลายสก๊อต พวกมันผูกด้วยริบบิ้นที่มีชื่อปักไว้ว่าเจสสิก้า และแต่ละตัวก็จะมีซองจดหมายเล็กๆเสียบอยู่ ฉันดึงมันออกมาอ่านใบหนึ่ง ในนั้นมันเขียนว่าหลับให้สบายนะ ฉันรักเธอ มาร์คและยังมีข้อความอื่นเขียนไว้ที่อีกด้านหนึ่ง แต่ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงมาร์คกำลังจะออกมาจากห้องน้ำ ฉันจึงต้องรีบเก็บทุกอย่างให้เข้าที่ ฉันไม่อยากอยู่รอจนเขาออกมา จึงได้ทิ้งข้อความไว้ให้เขา แล้วรีบออกมาจากที่นั่นอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี ไม่นานเขาก็รีบส่งข้อความมาถามว่าฉันต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า แต่ฉันไม่ตอบ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี ความรักที่มีให้เขามันพังทลายลงไปหมดแล้ว เป็นเวลาหลายวันที่ฉันไม่ตอบข้อความหรือรับสายเขาเลย ฉันรู้สึกกลัวมากจึงได้เล่าเรื่องบ้านี้ให้เพื่อนๆฟัง พวกเขาต่างลงความเห็นว่าเขาเป็นคนประหลาดและควรจะทิ้งเขาไปซะ ฉันเองก็คิดแบบนั้นด้วยเหมือนกัน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาพยายามโทรหาและส่งข้อความหาฉันมากแค่ไหน แต่ฉันไม่สนใจ เพราะฉันกลัวเขาและบล็อกเขาทุกช่องทาง ฉันรู้สึกโง่มากที่เชื่อใจเขาตั้งแต่แรก และนั่นมันทำให้ฉันตกเหมือนกับอยู่ในนรกตลอดทั้ง2 สัปดาห์ มันเหมือนในหนังสยองขวัญ เขาคอยไล่ตามฉันไปทุกที่และโทรหาเพื่อนๆของฉัน แม้ว่าฉันไม่เคยให้เบอร์ของพวกเขาเลยก็ตาม มีอยู่วันหนึ่งฉันนั่งอยู่ในร้านกาแฟกับเพื่อนที่ชื่อเจนนี่ เขาโทรเข้ามือถือเธอและถามถึงฉัน เธอโกหกเขาว่าไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหนและวางสาย แต่หลังจากนั้น 30 วินาที เขาก็ส่งภาพมาให้เธอ มันเป็นภาพที่พวกเรากำลังนั่งกันอยู่ในร้านกาแฟ เห็นได้ชัดว่ามันถูกถ่ายมาจากอีกด้านของฝั่งถนน พวกเรานั่งกันอยู่ริมหน้าต่าง แต่เมื่อเราออกไปเพื่อตามหาเขา เขาก็หายตัวไปแล้ว มีเบอร์แปลกๆโทรมาหาฉันหลายเบอร์ แต่ฉันไม่ได้รับสายเพราะฉันแน่ใจว่ามันต้องเป็นหมาและอีกครั้งหนึ่งขณะที่ฉันเดินกลับมาจากบาร์เพื่อนๆพากันไปปาร์ตี้ต่อ แต่ฉันเหนื่อยและอยากกลับมานอน ดังนั้นฉันจึงเดินกลับมาคนเดียว ฉันได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ในพุ่มไม้ที่เดินผ่านฉัน และพอฉันหันกลับไปดู สาบานได้เลยว่าฉันเห็นเงาใครบางคนกระโดดออกมาจากตรงนั้น ฉันตกใจและวิ่งหนีทันที ในคืนนั้นฉันตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องของฉันให้ยามรักษาความปลอดภัยในมหาวิทยาลัยฟัง พวกเขาบอกให้ฉันใจเย็น และฉันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปบอกตำรวจได้แต่พวกเขาก็ยอมมาดูที่พุ่มไม้นั้นให้ และแน่นอนว่าเขาไม่พบอะไร วันถัดมาขณะที่กำลังออกไปเรียน ฉันเห็นเขาอยู่ตรงนั้น มาร์คยืนรอฉันพร้อมช่อดอกไม้และกาแฟ2แก้ว เขาดูสับสนและไม่มีพิษภัยอะไร ฉันยังจำช่วงเวลาดีๆของพวกเราได้ และรู้ตัวว่าฉันเองก็คิดถึงเขาเหมือนกัน ฉันจึงเข้าไปคุยกับเขา และเขาถามฉันว่าทำไมฉันจึงหนีเขาออกมาแบบนี้ ฉันเลยบอกความจริงไปทั้งหมด ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ เขาเริ่มร้องไห้และกอดฉัน พร้อมกับบอกว่าฉันจะเป็นคนแรกที่เขาจะสารภาพความจริงทุกอย่างให้ฟัง ตอนแรกฉันกลัว แต่เขาขอร้องให้ฉันให้โอกาสฟังสิ่งที่เขาจะอธิบาย ฉันตอบตกลง และเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเขา เรื่องเกิดจากเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ตอนที่เขาอายุ 13 ปี เขามีน้องสาวชื่อเจสสิก้า และเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่น่าเศร้า เธอจมน้ำในทะเล เธอมีผมสีบลอนด์และตาสีฟ้า มาร์ครู้สึกผิดมาก เพราะเขาไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้ เขาจึงเสียใจและปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก พ่อแม่เห็นว่าเขาเศร้าโศกอย่างมาก จึงได้พาเขาไปพบจิตแพทย์เพื่อช่วยให้เขาผ่านพ้นกับปัญหานี้ไปได้ จิตแพทย์แนะนำให้มาร์คได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะเลือกตุ๊กตาเป็นของขวัญเพื่อฉลองวันเกิดให้กับน้องสาว และเขียนคำร่ำลาลงในจดหมาย ตอนแรกเขาตั้งใจที่จะนำมันไปไว้ที่สุสานของเธอ แต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจที่จะเก็บพวกมันเอาไว้ และเขาก็ซื้อตุ๊กตาตัวใหม่อีกตัวในปีถัดไป และทำแบบนั้นเรื่อยมาในทุกปี แต่ละปีผ่านไปตุ๊กตาแบบนั้นยิ่งหายากและมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่มาร์คก็ยังคงต้องทำแบบนั้นทุกปี แน่นอนว่าเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเขารู้ว่ามันดูแปลกประหลาด แต่เขาก็ห้ามตัวเองไม่ได้ ทุกๆปีเขาจะต้องนั่งที่โต๊ะพร้อมกับฉลองวันเกิดให้น้องสาวกับตุ๊กตาเหล่านั้น ตอนนี้แม้ว่าเขาจะมีอายุ 25 ปีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขายังคงเล่นกับตุ๊กตาอยู่ และตอนนี้ก็มีฉันคนหนึ่งที่รู้ มาร์ครู้สึกโล่งใจอย่างมากหลังจากที่ได้เล่าเรื่องราวของเขา เขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเบอร์แปลกๆ หรือเรื่องพุ่มไม้ลึกลับนั่น เขาเพียงแค่ถ่ายรูปฉันกับเจนนี่ส่งไป เพียงเพื่อพยายามให้เรารู้ว่าเขารู้ว่าเรากำลังโกหกเท่านั้นเอง ฉันซาบซึ้งกับเรื่องราวของเขามาก ฉันรู้ว่ายังคงรักเขาอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และขอโทษในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป จากนั้นเขาก็พาฉันไปที่บ้าน และโชว์ตุ๊กตาที่ซ่อนไว้ให้ฉันดู ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป แต่กลับเสียใจและซาบซึ้งถึงความเอาใจใส่และความเป็นคนอ่อนไหวของมาร์ค และฉันรู้ว่านั่นคือตัวตนของเขา ฉันบอกเขาว่าฉันยอมรับได้ในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเราก็โอบกอดกัน จากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเรื่องของตุ๊กตาแต่ละตัวให้ฟังว่ามันมีเรื่องราวและที่มาอย่างไร ฉันเพลิดเพลินกับเรื่องที่เขาเล่า และมันก็ไม่ได้แปลกและน่าขนลุกอีกต่อไป มาร์คดีใจมากที่ฉันกลับเข้ามาในชีวิตของเขา ฉันไม่แคร์อีกต่อไปว่าใครจะคิดยังไง เพราะฉันรักเขามาก ตอนนี้มาร์คได้เข้ารับการบำบัดและพยายามจัดการปัญหาในอดีตที่ฝังใจ และฉันก็ใช้เวลากับตุ๊กตาโบราณพวกนั้นมากขึ้น หลังจากที่พวกเราได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันได้2 สัปดาห์แล้ว เรื่องก็เป็นแบบนี้ละค่ะ บางครั้งคุณจำเป็นที่จะต้องเชื่อความรู้สึกตัวเอง และใส่ใจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม และฉันรอที่จะอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณอยู่นะคะ